ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
ไหนอยู่ไหนอะ
ก็เพื่อนนั่งกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ไหนหน้าตาดีหรือเปล่า
นี่เหรอ
หน้าตาดีทุกคนค่ะพูดเลย
ส
ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเพื่อนเมญ่า
ใช่ค่ะขาดไปคนนึงค่ะ แก้วไปฟังแก้วแต่ว่าวันนี้เขาติดงาน
อ๋อเฟฟัง
ใช่ค่ะเพื่อนติดงาน
เพื่อนใส่ส้นสูงมาก มีชื่ออะไรกันบ้างมีชื่ออะไรกันบ้าง
อันนี้น้องพริมค่ะ
พริม มิวครับมิว บิ๊ก
เมย์ค่ะ
เมย์
อีกทีหนึ่ง
พริวพริวถามพริวดีกว่า
พริมค่ะ
พริม คนอะไรชื่อพริว
ไม่หนูเหรอคะ
พริม
พริมถือ
พริมถือลูกเมญ่าเขา popular แค่ไหน
พี่เมญ่าเหรอคะก็จะเป็นพี่สาวคนหนึ่งในแก๊งที่แบบคือนางจะมีธีมของนางทุกวัน บางวันก็มาแบบคืออากาศดีใช่ไหมคะมาแบบธีมหน้าหนาว
ธีมหน้าหนาวว่ามีขน fur มาอย่างนี้เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเจ๊อะไรอย่างเงี้ยแต่นางก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนรักสวยรักงามเหมือนแต่งหน้าอะไรแต่งตัวเก่งที่สุดในกลุ่มเวลาหนูมาอย่างเงี้ยใช่ปะหนูเดินผ่านหน้าเขาจะแบบน้องพิมมี่ไม่ได้สิลูกวันนี้คิ้วลูกไม่เป๊ะ
คิ้วไม่เป๊ะแล้วกันกันคิ้วให้เรา
กันคิ้วไม่บางที
ไม่กันค่ะจะถอน
ค่ะน้องก็นั่งร้องไห้
จับอันนี้คือจับเพื่อนถอนคิ้วหมดเลยค่ะ ถ้าอยู่ที่มอ
เป็นอะไรทำไมชอบจับเพื่อนถอนคิ้วเพราะอะไร
ไม่คือเหมือนแบบ
อึดอัดนะคะแบบอุ้ยเธอทำคิ้วเธอรกมากเลย
ไม่โกนไม่กัน
ไม่คือเหมือนแบบนางจะแบบคิ้วไม่เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่าเป็นคนดูแลความสวยงามของทุกคนในกลุ่ม
แล้วผู้ชายก็โดนด้วยเหรอเธอ
โดนค่ะ
เธอโดนด้วยเหรอบิ๊ก
เคยโดนครับ
โดนอะไรหนู
คิ้วเลยครับตรงกลาง
วันหนึ่งแบบนั่งอยู่ด้วยกันเขามองหน้าแล้วแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วนะหยิบมาถอดผมก็นั่งน้ำตาไหลแบบ
นี่ถอนไม่พอนะไม่รู้มาว่าบางทีเพื่อนเนี่ยขนจมูกยาวเนี่ยเมญ่าก็ถัก
ใช่ใช่
ถักเปียเนี่ยเหรอมาดึงมาดึง
เขาดึงขนจมูกให้เรามะ
โดนเหมือนกัน
โดน
แต่เขาบอกเมญ่าเนี่ยเวลามาที่มหาลัยทีเนี่ยนางจะใส่แบบขนตาแบบไม่เกรงใจใครแต่งตัวเนี่ยแรงได้ใจเลยจริงๆ
กันฝนได้
อะไรนะ
กันฝนได้เลย
เหมือนมาดามมดอย่างนั้นน่ะเหรอ
เอามาดามมด
แล้วต้องมีแบบว่ามีสีด้วยค่ะขนตา
สีอะไรคะ
ต้องเป็นสีน้ำเงินค่ะทำไมมีอะไร
สวยอะค่ะ
ชอบสีน้ำเงินอยู่แล้ว
จริงๆ ตอนนั้นคือเหมือนไปงานนะคะแล้วก็เขาติดมาให้แล้วพี่ตามันสวยอะแล้วหลงรักแบบขนตาสีน้ำเงินก็เลยแบบว่าจะใส่มาอวดเพื่อนแล้วเพื่อนก็แบบว่าไม่ยากใครอะไรดนใจให้ใส่วันนี้
ดีคุณเนาะครูก็ไม่ถามนะเธอ
คือตอนแรกเขาไม่เห็นค่ะเพราะว่าอยู่ในที่มืดแต่เดินสาดแสงเท่านั้นแหละค่ะ
น้ำเงินจ๋ามาเลย
ทีนี้ความ popular ล่ะเมญ่าเห็นเมื่อกี้เดินมาเนี่ยโอ้โหทุกคนทักเมญ่ากันใหญ่เลย
ใช่ไม่พี่เขาเป็นพี่แบบน่ารักเขาจะเป็นคนที่แบบ friendly แบบทักทุกคน
friendly ชอบสำเนียงหนูมากลูก
ไม่แต่ที่สำคัญโอ้ว่านะหนุ่ม
เกลียดมึงมาก
ชอบ
ชอบจริง
นี่เขาอยู่ที่ไหนคะสเตลฟอร์ด
สแตมฟอร์ด
นี่ไม่แต่ว่าพี่ว่านะ ถ้าฝรั่งหรืออะไรเงี้ยเขาต้องชอบ
ชอบอยู่แล้วมีคนจีบเยอะค่ะ
มีใครโดนตาบ้าง
มีใครแบบหล่อๆมาจีบเยอะไหม
ก็เยอะ แต่นางก็แบบยังไม่ค่อยสนใจเลย
นี่ไง
สเปคของเราชอบแนวไหน
สเปคเหรอคะจริงชอบคนที่สูงกว่า ก็คืออย่างน้อย
ยากแล้ว
อย่างน้อยต้องประมาณแบบว่า185
ต้องไม่ใช่ชายไทยเลยนะ
เพราะเมญ่าต้องใส่ส้นสูงนะเพื่อเพิ่มบุคลิกตัวเอง แต่ถ้าเขามาแบบเตี้ยกว่าเรา มันก็จะดูแปลกๆ
ตายมาตรฐานสูงมาก
185ผู้ชายไทย
อันนี้มาตรฐานสูงจริงๆเพราะว่าต้องสูง
ความสูง
ตัวเขาเองก็ร้อยเท่าไหร่นะ
176
เข้าไปแล้ว
185ขึ้น
แล้วส้นสูงอีก
รู้สึกว่าเพื่อนตัวเองเป็นสาวแรงเป็นสาวมั่นเป็นสาวแบบว่า
มั่นใจอยู่แล้วครับ
เขามั่นใจยังไงเขามั่นใจขนาดไหน
มันมีวิดีโอวัน
วิดีโออะไร แต่เมญ่ามั่นใจแบบน่ารักนะมั่นใจแบบว่าสิ
นี่เขาบอกว่านี่ดูความมั่นใจของนาง
ยังไง
นี่คือมาโรงเรียน
ใช่เรียนไปดูหน่อย
ดูนี่ อ๋อนี่คือชุดนี่คือตัวอย่างธีมที่นางมามหาลัย
ทีมวันนั้นเขาบอกว่าเหมือนมาดามมดมากเลยเต้นแบบมาดามมดให้ดูหน่อย
อุ้ยมีสไลด์ด้วยนะ
มีเต้นแบบมาดามมด
เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นเพราะคุณมาเรียนได้มาเรียนที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรยังไง
เพราะเหมือนกับว่าคือก่อนหน้านี้เราอยู่ที่มหาลัยเอ้ยโรงเรียนธรรมดาค่ะก็คือเราจะแวดล้อมไปด้วยคนไทยแล้วบางทีเขาก็มองแบบว่า คนผิวสีไม่สวยหรือว่าแต่งอะไรก็เดี๋ยวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราพอเรามาเรียนที่มหาลัยนานาชาติแล้วคือ คนที่มองเรามันเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีผิวแล้วเขามองว่าสีผิวเราแบบแซ่บ
นี่ไง
เขามองว่าแซ่บอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วเราก็แบบว่าจากที่แบบกลัวในเรื่องการแต่งตัวพอมาอยู่ที่นี่เราก็กล้าที่จะแต่งตัวมากขึ้นแบบว่าในทางที่ดี ก็ไม่ว่าจะเป็นลองสีสันแสบๆดูสิวันนี้จะเป็นยังไง
สีส้มรองเท้าม่วง
มันก็แสบอยู่หรอกนะ
สีส้ม
แต่ว่าไม่ไหว
รู้สึกเหมือนเป็นที่ของเรามาก
ใช่ค่ะรู้สึกเป็นตัวเองได้มากขึ้นจากที่เมื่อก่อนเราต้องคอยแอบหรือว่ารู้สึกว่ามันมีปมแต่พอเหมือนมาอยู่ที่นี่เราเหมือนคลายปมตัวเองอะค่ะ
กลายเป็นจุดเด่นขึ้นมา
ใช่
มั่นใจมากขึ้น
เนาะ
คุณน้องเขาเลยกลายเป็นไอดอลของเด็กๆสมัยนี้สำหรับแบบผิว
นี่อาจจะเป็นแบบนางเป็นคนที่ปฏิวัติวงการนางงามเลยเมื่อก่อนนางงามจะต้อง อวบขาว นี่นั่นแหละ
ต้องอย่างงี้ต้องรุ่นแบบอวบแล้วสุดท้าย
เขาบอกว่านางเนี่ยฝึกเป็นนางงามตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
โอ้ว่านางเกิดมาเพื่อเป็นอะไรอะเป็น star
ก็รู้สึกว่าเหมือนตอนเด็กๆเรามองเห็นนางงามเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดแล้วเราก็เหมือนเด็กทุกคนนะคะก็อยากจะสวยที่สุดใช่ค่ะก็อยากจะเป็นแต่ว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าเรามีผิวสีนี้แล้วคนทั่วไปก็บอกว่ามันไม่สวยแล้วเราก็เป็นคนไม่สวยอย่างที่คนอื่นเขาพูดที่เราตอนนั้นเราคิดเอง แต่ว่าถึงวันหนึ่งที่เราได้มาถึงจุดนี้แล้ว ได้ยอมรับตัวเองแล้ว ก็เลยกล้าที่จะทำตามความฝันตอนเด็กตอนนั้นก็คือเมื่อก่อนแม่ก็จะแบบ โบกมือ
โบกยังไงโบกมือโบกยังไงโบกไหนสอนท่าโบกมือหน่อย
ต้องพี่เอกกี้ทำให้ดูไหมคะ
เพราะไม่เมญ่าเป็นคนโบกมือที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ไง โบกยังไง
อ่ะสอนให้เมญ่าสอนท่า
เมญ่าต้องไปเปลี่ยนชุด
อ่ะเปลี่ยนชุดอีก
จัดเต็ม
แต่ไม่ใช่มาชุดอะไรอย่างนี้ที่ไม่มีเอว
แล้วมาสอนพี่โบกมือนะ
นะรอนะ
อ๋อยังกล้าโบกแล้วไม่กลัวมันห้อยเหรอ
ฉันอย่างนี้
ไหนลองดูสิเวลาโอโบกมือไหนลองก่อน
เมื่อก่อนฉันก็กล้า แต่ตอนนี้ต้องโบกแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวห้อยเดี๋ยวห้อย
โอ้
ตายละจิกได้ไงให้ทรงหนาเหมือนเขาล่ะ
โอ้
โอ้ลอง
อ๋อเดี๋ยวก่อน อ๋อเขมวพุงก่อนอย่างแรก
ในฐานะรุ่นพี่ สรุปเธอไม่มีเอวหรือชุดไม่มีเอว
พี่โอได้ไหมพี่โอได้ไหม
ได้ค่ะ
เธอเดินก่อนเธอเดินก่อน
เดินด้วยกันสิ
ไม่
พร้อมกันเลยไหม
พร้อมกันโอเคพร้อมกัน
พร้อมกัน
อุ้ยตายละ
จะได้เป็นจุดโฟกัสเร็ว เร็ว
เอาเริ่ม
เริ่ม
เอาเดิน
อะไรไหลตั้งไหลตั้ง
โอ้ยไหลตั้ง
สง่าช้าๆ
เอาใหม่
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 เอกกี้มี inner
ทำไมพี่มีจริตเวเนคะ
เป็นมิสเวเนซุเอลาเลย
ไม่ ถ้าเธอเดินคู่กันนี่จะ
อันนั้นคือเดินแบบยังไงอันนั้นคือเดินแบบนางงาม
จริตเวเนค่ะ
ไหนขอเดินแบบนาง
จริงเหรอเขาเดินอย่างนี้เหรออ๋อเหรอ
จริงเหรอ
ประมาณอย่างนั้นนะคะ
เขาสลับขา
อ๋อเยอะๆอย่างนี้แต่ถ้าคนไทยเราก็ต้อง
ไหนลองจริตเวเนแบบเต็มสูตรเดินไปเลย
เพิ่งรู้เมื่อกี้นี่แหละ
ลองที่อยากดู
ไม่ต้องสอน
หนึ่งสองสาม
ด้วยกันด้วยกัน
โอเคค่ะ
จริตเวเน
ต่อขาก่อนต่อขาก่อน
เก่งแล้ว
ต่อขาและทำนมทำนมเดี๋ยว
พบกับมิสพุงยืด
สอนคุณโอ๋โบกมือหน่อยคุณโอ๋โบกมือหน่อย
ก็ยกประมาณนี้ค่ะ
ยกคุณโอ๋ยก
ตายละ ยกก็ไม่ได้ละ
อุ้ยโอ้ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ต้องเยอะใช่ค่ะแล้วก็
น้อยน้อยน้อย
นิดเดียวเหรอ
น้อยน้อย
ไม่ต้องเยอะค่ะเพราะถึงเวลาจริงๆเราอาจจะต้องโบกนานฉะนั้นถ้าเราแบบ
อ๋อ
มันจะเมื่อย
นางบอก
แล้วก็ดูไม่สวยด้วยเพราะว่าภาพอาจจะถ่ายไม่ทัน
อ๋อต้องทำยังไง
เก่งอ่ะ
ก็เลยต้อง
เฮ้ยนางฝึกอ่ะ
นาง
หนูฝึกตั้งแต่อายุเท่าไหร่นี่
นี่เป็นตุ๊กตาไข่
ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
นี่นางฝึกตั้งแต่เด็ก
นางฝึก
แต่มโนเองว่าอยากจะเป็นนางงามอะค่ะ
อุ้ยนี่ไงได้จะ
ได้จริงอ่ะ
ทีนี้จะทำยังไงกับปัญหาฟันติดกับกระพุ้งเหงือก
เพราะว่านางงามต้องยิ้มบ่อย
ไม่ใช่เดี๋ยวพนักกล้องมาถ่ายแล้วมันดูแบบ
ใช่ก็ต้องแอบ คลายยิ้มแป๊บนึง
คลายยิ้ม
ใช่ก็เหมือนกับ
คลายยังไง
ด้านหลังก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าเรารุบอย่างนี้บางทีอาจจะติดเหงื่อ
ต้องมีเทคนิคมีหัน
ทำยังไงนะต้องแอบหันไปข้างหลังแล้วก็แบบ
อ๋อหนึ่งหันไปข้างหลัง
ใหม่แล้วก็หันมายิ้ม
มีแบบ แอบมาแก
หรือไม่ก็แบบแป๊บนึงนะเอามือบัง
มือบังดูดีกว่านะ
แบบ
โอ้โหลูด
นี่เห็นอย่างนี้เขาเป็นเด็กที่แบบว่าฝึกการเป็นนางงามตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าน้องเป็นคนที่เรียนฟรีมาตั้งแต่เด็กเลยนะจนถึงปัจจุบันนี้
อ๋อนางเรียนเก่งด้วย
เรียนเก่งมากๆเลย
ได้ทุนตลอด
ได้ทุนตลอด
เมญ่าจะได้ทุนในเรื่องความสามารถพิเศษซะส่วนใหญ่ค่ะก็ร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
ร้องเพลง
ร้องเพลงเพราะด้วย
มากเธอ
ก็เหมือนกับคุณเคยเป็นนักร้อง UHT แล้วก่อนที่มาเป็นพิธีกร
ไม่เคยได้ถ้วยพระราชทาน
การฆ่าเชื้อบาง
อุ้ยตายเพื่อนเมญ่าหัวเราะใหญ่นะ
เพื่อนเมญ่าไม่รู้จักว่ะ
กระทืบไหลใหญ่
เมญ่าร้องเพลงให้เราฟังหน่อยสิ
เพลงเอางี้ประกอบ
นี่ ไม่เคยฟังเหรอ
ไม่เคย
อุ้ยกำลังดัง
เพลงประกอบละคร
เพลงประกอบละครล่าสุดทรายสี
ทรายสีเพลิง
อยากฟังเพลงชื่อว่า
อย่าทำให้รักได้ไหมค่ะ
อย่าทำให้รักได้ไหมอ่ะพร้อม
ได้ค่ะ
พร้อม
อย่าทำให้รักได้ไหม เพราะมันยิ่งปวดใจ ยิ่งเธอนั้นทำตัวดีเท่าไร ยิ่งทำให้หลงรักเธอเกินไป ห่างกันสักพักได้ไหม ให้หัวใจมันล้างเธอออกไป เพราะฉันคงจะหยุดตัวเองไม่ไหว จะหากยังคงพบกัน
และแน่นอนครับวันนี้ทางรายการของเราเนี่ยก็มีโทรศัพท์ไร้สายพาราโซนิก 2.4 กิกะเฮิรตซ์ดิจิตอลมามอบให้กับเมญ่าด้วยนี่
ขอบคุณค่ะ
ดูแบบเพียบพร้อมไปหมดเลยอ่ะ
ร้องเพลงก็ได้เดินแบบ
ไม่เมื่อก่อนนางเป็นไอ้นี่แล้วเซ็นสัญญาเป็นนักร้องแล้ว
ใช่แล้วล่ะครับเมญ่าเคยออกอัลบั้มเพลงลูกทุ่งมาก่อนในสังกัด KPN ลองมาฟังเมญ่าร้องเพลงลูกทุ่งกันสักหน่อยนะครับ
อยากได้มาซา ฉันตัวสูงใหญ่ผู้ร้ายยังต้องภาวะเธอจำชื่อไว้นะจาดำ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 เมญ่ามีเชฟพิเศษเลยค่ะวันนี้ค่ะจากครัวเมญ่าค่ะครัวของบ้านเมญ่าเองก็คือคุณยาย่าค่ะ
แม่เคยดุน้องไหมน้องมีตรงไหนที่เราแบบรู้สึกว่า เราอยากจะบอกเขาเพิ่มเติม
แป๊บหนึ่งแม่ เอาเมญ่าอาบน้ำหรือยังลูกแป๊บหนึ่งแม่ อันนี้แหละแป๊บนี้เราอยากให้แก้ไขมากเลย
ตีท้ายครัว